สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ Flower&Garden by Ponchanok ในสัป วันเสาร์ได้พักผ่อนอยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้จะพามาชมผลงานนะคะขอนำเสนอ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ประมาณ2 เดือนที่แล้วนะคะ คุณครูได้ออกคลิปหนึ่งเกี่ยวกับ บอนสีเหลือแต่หัวทำยังไงดีนะ หลังจากเราล้างหัวเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ ปรุงดินใหม่นะคะ แล้วก็ฝังบอนสีลงไปชำอยู่ตรงหน้าค่ะ ตรงนี้นะคะ ในกระถางเนี่ยค่ะ เยอะแยะมากมายตรงนี้ นะคะ ตรงนี้แค่ส่วนหนึ่งนะคะ แค่ส่วนหนึ่งที่คุณครูเพาะใหม่นะคะ จากหัวที่ล้างเมื่อครั้งที่แล้ว นะคะ ก็ตรงนี้ก็อยู่ ฝังเข้าลงไปนะคะ2 เดือนเกือบเข้าเดือนที่2นะคะ เข้าเดือนที่2ก็จะพบว่าเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ขึ้น สวยเลยทีเดียวนะคะอันนี้ชายชนค่ะ ใบป้ายมาแล้วนะคะ ใบป้ายมาแล้ว นะคะเนี่ยก็เริ่มทยอยขึ้นนะคะ นี่เริ่มทยอยขึ้นนะคะ เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจนะคะ นี่ นะคะ สีกาญจนานะคะ มาแล้วใบมาเลยแดงสดมาเลยค่ะ อีกต้นหนึ่งนี่ค่ะท่านผู้ชม ท่าทางจะสวยด้วยนะคะ นี่ขึ้นมาแล้ว ดูแห้งๆเพราะว่าคุณครูยังไม่ได้รดน้ำนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้จะรดน้ำคุณครูจะรดน้ำวันเว้นวันค่ะ เพื่อให้เขาได้อยู่ได้แบบธรรมชาตินั่นเอง นะคะ แต่ที่สำคัญต้นนี้ค่ะสวยมากนะคะ ใบแดงสดเลยนะคะ ในคลิปในวิดีโอนี้ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ แต่พอใบจริงๆแดงมากๆนะคะ เนี่ยแดงมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นมิ่งมงคลนะคะ หน่อกำลังแตกใบที่2มาค่ะนะคะ แตกได้2-3 อาทิตย์แล้วแหละ นะคะ ก็มีใบบานมานะคะ อีกต้นหนึ่งค่ะภูมิใจนำเสนอ นี่เลยพี่ชายชนนะคะ ป้ายสวยมากนะคะ ป้ายสีแดงสดเลยทีเดียวนะคะ แถมตรงสะดือจะอมสีชมพูนะคะ ชัดเจนใบที่2ขึ้นมาแล้วพร้อมกับดอกค่ะนะคะ นางกำลังตั้งท้องเลย มีดอกอีกแล้วนะคะ คุณครูจะ คุณครูจะผสมนะคะ ติดไหมนะคะ ดอกที่แล้วอีกต้นหนึ่งไม่ติดค่ะ นะคะ ติดยากมากเลย เพราะว่าอากาศร้อนนะคะ อากาศร้อนนี่ค่ะ อันนี้ ขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นแล้วนี่ ก็ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ที่ อีเหนานะคะ อีเหนาหัวใหญ่ๆ ขึ้นมาหน่อใหญ่มาก นะคะ อันนู้นทางนู้นบ่อเงิน บ่อเงินนะคะ สีขาวจั๊วะเลยนะคะ แล้วก็ที่จะโผล่มายังไม่รู้แน่ใจว่าเป็นอะไรบ้าง นะคะน่ะ ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้างเลยน่ะ ดูไม่ออกเลยค่ะ แต่ละกระถางก็ ออกมานู่นค่ะ ม่านนางพิมพ์นะคะ ม่านนางพิมพ์ นะคะ ก็ฮกหลงก็ขึ้นมาเรียบร้อย แล้วก็ทางฝั่งนี้ก็ขึ้นมาค่ะ นี่กระบะน้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ สวยเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้เป็นฮกหลงนะคะฮกหลงที่คุณครูปลูกไว้กระถางใหญ่ กระถางละ3หัวเพื่อที่จะทำบอนโกนะคะ ก็เริ่มแตกมาค่ะ เห็นไหมคะหน่อแตกขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ กระถางนี้ก็แตกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แตกมาเรื่อยๆ แต่ก็ ดูกระถางนี้ค่ะ เห็นไหมคะ แตกขึ้นมาแล้ว นะคะ 2หน่อนะคะ ใหญ่ด้วยนะคะ มากระถางนี้ กระถางนี้ก็ ขึ้นมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้หน่อเขานะคะเนี่ย เห็นไหมคะ นี่หน่อเต็มเลย นะคะ อันนี้น่าจะไก่ ราชาวดีนะคะ ก็ขึ้นหน่อมาเรียบร้อย มีใบขึ้นมาแล้ว นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นค่ะ ทางนู้นก็เยอะ ทางนี้จะเก็บใส่ในกระมังไว้นะคะ มาแล้ว น้ำกวนอูมาแล้วค่ะ นะคะ นางไหมมา ก็มีตอนนี้รออยู่ ต้นสวยๆ มิ่งมงคลนะคะ อันนี้บอนสวยหน้าบ้านนะคะ เป็นม่านนางพิมพ์นะคะสงวนนะคะ ม่านนางพิมพ์ ก้านจะลายแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ก้านเขาจะลายยาว นะคะ ลายยาว แต่ถ้าอันนี้คือม่านนางพิมพ์นะคะ ม่านนางพิมพ์สี อันนี้ก็หงสวรรค์ที่ขึ้นมาใหม่นะคะ หงสวรรค์ที่ขึ้นมาใหม่ อันนี้จอมทัพนะคะ เป็นรูปสีแดงหัวใจเลยทีเดียวนะคะ จอมทัพขึ้นมาใหม่ ค่ะอันนี้สีสดเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกต้นที่เพิ่งฟื้นขึ้นมาเช่นเดียวกันมาพร้อมดอกเลยนะคะ ต้นนี้ ค่ะรอลุ้นว่าใช่ปีกกินนารีไหมนะคะ ก็รอลุ้นดูใบยาวเลยทีเดียวนะคะ กระถางเล็กกระถางน้อยค่ะอันนี้ก็ขึ้นมาใหม่นะคะก็สวยเลยทีเดียว นะคะสวยเลย กระถางใหญ่นะคะก็หน่อเราเริ่มมาเห็นไหมคะ ใช้เวลา1 เดือน 1 เดือนกว่าๆค่ะ1 เดือนกว่าๆที่ ขึ้นจากดิน ค่ะอันนี้ก็ นี่ค่ะ อันนี้การทำบอนกอค่ะ นะคะอันนี้เป็นการทำบอนกอคุณครูหนึ่งกระถางนี้กระถางใหญ่นะคะ กระถาง10เป็นกระถางใหญ่คุณครูอยากทำบอนกอนะคะคุณครูก็เลยเอาแดงวัวมาปลูกในนี้ค่ะ คุณครูก็ปลูกหลายๆหัว ไว้ตรงกลางนะคะ นี่นะคะไว้ตรงกลางก็เริ่มทยอยขึ้นมา เขาก็จะเป็นกอใหญ่ๆให้เราได้สวยงามนั่นเองนะคะนี่คือการทำบอนกอเช่นเดียวกันให้สวยๆนะคะ อันนี้ก็ขึ้นมาใหม่หงสุวรรณ ขึ้นก่อนเขาต้นสูงเลยนะคะ เอาไว้ทำพันธุ์ให้ได้จำนวนเยอะก่อนนะคะขออยากอีกประมาณสัก3 เดือนก็ว่าจะผ่าหัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ เท่าที่เห็นตอนนี้นะคะ ปีกินนารี สวยเดี๋ยวนะคะ สวยเลยนะคะตรงนี้ นี่เป็นส่วนหนึ่ง อันนี้เลี้ยงแบบแช่น้ำทั้งวันนะคะยังไม่ได้ทำตู้อบนะคะนะคะกำลังทำโครงไว้แล้วแต่ก็ยังไม่ทันได้ทำตู้อบ นะคะก็เป็น ความในการขึ้นต้นใหม่ของบอนสีนะคะอันนี้ ใบสวยนะคะใบสวยมาก ใบที่3ค่ะใบที่3กำลังขึ้นคุณครูรอลุ้นนะคะ ใบที่3นี้เขาอาจจะห่อหุ้มดอกมาด้วยก็ได้ก็รอดูนะคะรอดูว่า ดอกเขาจะมาด้วยหรือเปล่า ใบสวยนะ อันนี้เพชรพันล้านแต่กอดีมากค่ะ เพชรพันล้านนะคะแต่กอดีจังเลย อันนี้ ยังไม่ได้ผ่าหัวนะคะที่แยกออกไปก็คือแขนงเขานั่นเอง ใบที่3ใบเริ่มมาแล้วค่ะใบสีเริ่มมาแล้วนะคะเริ่มที่จะกัดสีขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเช่นเดียวกันอันนี้2ต้นคู่ใน1กระถางอยากทำบอนกอค่ะก็ปลูก2ต้นคู่นะคะก็เริ่มที่จะแตกขึ้นมาใบก็เริ่มที่จะออกสีสันนะคะกัดสีออกมานั่นเอง มาดูชายชนต้นใหญ่อีกหนึ่งต้นค่ะ ต้นนี้ผสมดอกไปแล้วไม่ติดเทว่าไม่ติดนะคะ ด้วยดอกอาจจะไม่สมบูรณ์หรืออย่างไรก็ไม่ทราบ อากาศร้อนด้วยนะคะก็สมดอกก็ไม่ติดนะคะชายชนต้นนี้นะคะ ขึ้นมาอันนี้เกือบ2 เดือนเข้าเดือนที่3แล้วล่ะค่ะ นะคะ อันนี้รอลุ้นลูกไม้ค่ะนะคะ ที่จากเมล็ด นะคะรอลุ้นสีว่าเขาจะเป็นอย่างไร เริ่มกัดสีแล้วค่ะ อันนี้ เปกินารีนะคะได้มาแบบอยากได้มาทำหัวทำพันธุ์ เอาไว้ผ่าอีกสัก3 เดือนก็จะ ผ่าหัวนะคะ นี่คือปีกินนารีนะคะที่ผ่าไว้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ยังไม่มี เนี่ยค่ะ เต็มเลย อันนี้น่าจะเป็นชายชน ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ทดลองผ่า ครูก็ทดลองไปเรื่อย ทดลองผ่าชิ้นเล็กมากๆนะคะ ชิ้นเล็กมากๆ แล้วก็ขึ้นค่ะ ยังขึ้นอยู่เห็นไหมคะบอนสีไม่ตายง่ายนะคะ ก็ผ่าชิ้นน้อยๆนะคะ เล็กๆก็ขึ้นมาให้ชม ก็ยังไม่มีเวลาแยกค่ะ เดี๋ยวรอให้ใหญ่อีกนิดสักครู่หนึ่งนะคะ ก็จะมีพันธุ์ พี่ไก่ค่ะพี่ไก่ ค่ะพี่ไก่ แล้วก็ มีลูกไม้บ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ เป็นบอนเดิมๆที่คุณครูโชว์อยู่ในคลิปต่างๆ อันนี้ก็จะเป็น ชิ้นผ่าอีกชิ้นหนึ่งนะคะ อีกอย่างหนึ่ง ก็อยู่ในนี้ค่ะ ยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างผสมกันไปเริ่มทยอยขึ้นแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้กวนอิมนะคะ กวนอิมแล้วกวนอู มีปลาบูมีอะไรออกมาแดงๆ เดี๋ยวรอโตอีกนิดนึงจึงจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ คุณครูก็ยังไม่ได้ชำนาญมากนักในเรื่องของชื่อ แต่ก็ค่อนข้างมีเยอะค่ะสีแดง นะคะ น่าจะเป็นปลาบูมั่งอะไรมั่งนะ อันนี้คือ ความรู้สาระความรู้ที่มาแบ่งปันพี่น้องค่ะ ชมไปเรื่อยๆนะคะ คุณครูก็ มีความรู้มาแบ่งปันกันในวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ Flower and Garden by Ponchanok วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ